เมื่อนางร้ายอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินมังกรอย่างโลชิงลี่ต้องตายอย่างอนาถากลางกองถ่ายทำภาพยนตร์ แต่วิญญาณไม่ได้ไปนรกหรอ สวรรค์อย่างที่เคยได้ยินมา กลับมาอยู่ในร่างของหยวนเยว่ชิง เด็กสาววัยสิบสี่ บุตรีคนที่สามของเสนาบดีฝ่ายซ้าย ซึ่งนอนสลบสลายเป็นผักมานานถึงสามเดือน เพียงหลงมิติมาก็ปวดหัวมากพอแล้ว ยังต้องมาเจอกับบุรุษที่มีผมสีเงินยวงแสนประหลาด แม้แรกพบเธอจะลอบสบถในใจว่าหล่อบัดซบ แต่ด้วยความที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของท่านอ๋องไปจิ้ง ทำให้หญิงสาวนึกหมั่นไส้ เพราะไม่รู้ว่าจะนับเขาเป็นมิตรหรือศัตรูดี ยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิด เพราะไม่ว่าอย่างไร เธอก็ไม่อาจหลีกหนีชายผู้นี้ไปได้ ในเมื่อเขาดันเป็นว่าที่สามีของเธอเสียนี่ฮึ แต่คิดหรือว่านางร้ายสาวมากมารยา ทั้งยังพกพาฝีมือ acting ระดับ A-list มาด้วยอย่างเธอ จะหวาดกลัวมิติโบราณกับนายอ๋องขาวอะไรนั่น ติดตามได้ใน หวนเล่ม หนึ่งถึงสอง อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ